สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการเปิดรีวิวนะครับ ชุดนี้เลย
Deck สามสิบเอ็ด
ซี ดี สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ขอบคุณความอนุเคราะห์จากร้าน
เป็น
CJR ครับผม
เป็นแผ่นซีดี
ใช่นะครับ ข้างในก็จะมีแผ่นนะครับ สามารถฟังเพลงได้ถุย จะมาฟังเพลงทำไมล่ะนะครับนะ ซี ดี สามสิบเอ็ด ครับผมเป็น Clan Link Joker นะครับ เป็นสายนี้เท่าที่เห็นเลยคือ Chaos Breaker นะครับ
เดเลนโจใช่
ก็ในนี้อ่ะพี่รบกวนแกะหน่อย
สตาร์เวเดอร์
ข้างในมันบอกว่ามีการ์ด Clan Link เนี่ยทั้งหมด
ให้การ์ด
ห้าสิบแปด ใบนะครับ ที่ดูหน่อยข้างหน้าก็เป็น Chaos ร่างแรกนะครับ มี Chaos Bringer นะครับ แล้วก็ตัวที่เล่นกับ Chaos นะครับ อันนี้ skill คล้ายๆโฟตอนแต่ต้องคว่ำนะครับ แล้วก็มี Universe แล้วก็มีตัวที่ใช้กับ ตัวของ Chaos เองที่เป็นตัวหงาย
ใช่แล้ว
dam และ soul charge นะครับอ่ะ
นี่ให้เกม Chaos Foil
นี่ Chaos Foil แม่งมาบ่อยมากเลย art ทำไมไม่เปลี่ยน art ออกมาวะ
ไม่ได้ เดี๋ยวคนจำไม่ได้
อ่ะ โอเคอ่ะเรามาดูในส่วนของ Chaos กันบ้างนะครับ ตัวในตัว deck มันจะให้เป็น Chaos ออกมา
ลิงโจ๊กไก่
นี่ Chaos นะครับ แล้วก็มี
เฮ้ย
stride เป็น Universe ครับผมให้มา สองใบ อุ้ยให้พีจี
ให้จีการ์ดด้วย
G Guard นี่หายากมากตอนนั้นแพงมากเลยเป็น G Guard เอฟ ซี นะครับนะ G Guard G
จีการ์ดแฟนคลับนะ
G Guard ที่เอาจริงๆ G Guard เป็น G Guard ของพระเจ้าครับ โอ้ให้ตัวนี้ด้วยเล่นกับพระเจ้าได้ฟรีเดสครับ
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อฟีเดสฟีเดส
ไอ้ไม่ใช่ฟรีเดสอะไรนะฟิตเลฟิตเลฟิตเลให้มาสองใบนะครับบิงเกอร์ครับบิงเกอร์นี้ไว้เล่นกับ
ไม่ใช่สิ
Chaos สายเก่าได้ให้มาสี่ใบนะครับนะไอ้ไอ้นี่มันตัวเล่นกับโอเมก้านี่ใช่ป่ะ
ตัวไหนไม่ใช่ดิ
อ๋อไม่ไม่ตัวเก่าเลยตัวเก่าเลยนู่นเลย
ตัวเก่าตัวท็อปเล่นโอเมก้าก็ได้เล่นกับนี่ก็ได้
เออ นะครับแล้วก็โคโลนีเมคครับรีแล้วรีอีกนะครับรีอยู่นั่นแหละนะครับให้มาสองใบแล้วก็อันนี้ตัวที่ไว้เล่นกับ
ตัว
Chaos นะครับ skill คล้ายๆโฟตอนแต่ชุดนี้มันจะไม่มีโฟตอนให้นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ตัวเห็นล็อกแล้วจะบวกพลังนะครับไอ้พวกนี้
ใช่ ตัวปั๊มพลังให้สี่ตัว อันนี้ตัวตีหมื่นสอง
ใช่แล้วก็ ตีสิบสองครับเห็นหน้ารู้เลยนะครับพี
อันนี้พี จี
จี พี จีอ๋อไม่ใช่พี
พีจีปะฟินวอลปะ
จีพี่ ให้ควินวอลนะครับชุดนี้จะให้ควินวอลนะใครที่อยากได้
ฟินวอล
พี จี อาจจะต้องแบบไปซื้อพวก
ไปแยกเอา
อี บี พวกอะไรอย่างเงี้ยมาเติมนะครับอันนี้มันให้แค่ควินวอลมีโวไลครับโอ้ตัวเล่นมันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัวใหม่พี่เป็นตัวที่เล่นกับ
อันนี้โอ เมการ็อก นี่ตัวอะไรอ่ะ
Star Vader อันนี้ น่าจะน่าจะเล่นกับไอสายอะไรก็ได้ของ Star Vader อ่ะเพราะมันบอกว่าแค่เป็น Star Vader ตัวนี้สี่ใบปลดเบรก
สตาร์ อันนี้ตัวปลดเบรก
นี่ปลดเบรกเมื่อก่อนโคตรแพงหากันที่ใหม่ไว้ปวก
ตัวหงายแดมค่าโซหงายแดม
ตัวไงแดมเออสองใบอันตัวเริ่มตัวเริ่มอันนี้เล่นกับสาย
ตัวเริ่ม
Chaos จริงๆอ่ะไอชุดนี้มันไว้เล่นกับบิงเกอร์นะครับมันเลยเป็นตัวเริ่มตัวนี้นะครับ trigger ก็เป็นสตาร์เวย์ครับมีคีมาให้คี
คีแปดโอ้คีกับกองคีล็อกกับกอง
คีล็อก เอ่อคีล็อกกับกองแล้วก็ draw trigger
ใช่
ธรรมดาแล้วก็ฮิวธรรมดานะครับก็ถือว่าให้มาก็โอเคครับแต่ว่าในชุดนี้มันจะไม่มี
แล้วก็ฮิว
พี จี นะมันจะเป็นควินวอลนะครับก็ใครที่แบบ จะเล่นอย่างเงี้ยต้องต้องผสม อี บี ของลิงก์
ใช่หรือไม่ก็ไปหาคู่ Legion เพิ่มแล้วอยากใส่ควินวอร์ต่อ
ไม่งั้นเล่นไม่ได้ ใช่ มันมันต้องหาสองชุดอะมันต้องหา C ซี บี ซี บี ของ Link Joker กับ
อืม
อ่าไอตัวของอ่า อี บี ของมันด้วยนะครับนะแต่ว่ามีแค่ อี บี ก็น่าจะเล่นได้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นะครับนะ
หรือไม่ก็หา พี จี เพิ่มหาไม่ยากหาไม่ยาก
ใช่ใช่ใช่หา พีจี ไม่ยากนะครับก็เป็นของเฉพาะสายมันนิดนึงนะครับก็ชุดนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่า
ห้าสิบเก้าบาทก็คุ้ม
อืมก็ไม่ได้แย่สำหรับใครที่อยากเล่นสาย Chaos นะครับผม
สองกล่องก็ได้คาออสสองตัวไอ้คาออสสี่ตัว
นะ ใช่ สี่ตัวแล้วแล้วก็มีสไตล์มาให้แล้วก็ที่เหลืออาจจะซื้อแยกใบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สนใจติดต่อได้
นะครับผมโอเค
ทางช่อง
ประมาณนี้ครับผมนะชอบกดไลค์เหมือนเดิมนะจ๊ะนะครับติดตามกด subscribe เราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเราไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้ววันนี้ขอบคุณร้าน CJR มากครับผมที่ให้เรามาเปิดเจ้าบล็อกนี้นะครับนะเดี๋ยววันไหนมีเปิดให้ดูอีกก็น่าจะมีเปิดให้ดูนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
รอดู
Fast Review วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ Trap Member ของเราในสัปดาห์นี้ผมขอบคุณคุณ Resident Evil นะครับสถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายคุณจิรายุนะครับคุณซากุลาสอินะครับผมคุณจามิกรและคุณพจน์พิสนภูมากครับผมที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมากครับ